สวัสดีครับ พบกับเอชอนเปิดบ้านวันนี้ ช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้พาเพื่อนๆไปเปิดบ้านเที่ยว หรือไปเปิดบ้านทำอาหารกันที่ไหน เพราะช่วงนี้ต้องเตรียมสอบครับ เราก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน กับคนที่กำลังเตรียมสอบอยู่ในช่วงนี้เช่นกัน หรือเพื่อนๆที่ไม่ได้เตรียมสอบก็สามารถเปิดวิดีโอเราอยู่เป็นเพื่อนคุณได้ครับ สำหรับวันนี้เอชอนก็จะมาแนะนำ เคล็ดลับที่ทำให้เราหายง่วงในช่วงที่เรา อ่านหนังสืออยู่ครับกับ 5 เครื่องดื่มที่ทำให้เราหายง่วงในช่วงที่ เราอ่านหนังสือเป็นยังไงกัน มาดูกันได้ในวันนี้ครับ
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะยุ้ยจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับ 5 เครื่องดื่มนะคะ ที่ทุกคนเนี่ย ดื่มไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราหายง่วงในเวลาที่เราอ่านหนังสือนะคะ ก่อนอ่านหนังสือเราก็จะต้องมีการกระตุ้นสมองนิดนึงใช่ไหมคะทุกคนไม่งั้นเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือไปเนี่ยเราก็จะไม่มีสมาธิแล้วเราจะรู้สึกว่าเราจำไม่ได้ นะคะ ก็สำหรับ 5 เครื่องดื่มนะคะ ที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักก็คือเป็นเครื่องดื่มที่หาได้ง่ายมากๆตาม 7-Eleven บ้านเรานี่เลยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะทุกคนจะเป็นตัวนี้ค่ะ C-vitt นะคะรสเลมอนนะคะรสมะนาวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ ถึง 120 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้ง ไม่ใช่เพียงแค่รสเลมอนอย่างเดียวนะคะ จะมีรสทับทิม แล้วก็มีรสส้มด้วยนะคะทุกคน แต่ว่ายุ้ยว่ารสนี้เนี่ยอร่อยที่สุดนะคะทุกคน ตัวนี้วิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยในการกระตุ้นสมองทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือแบบรู้เรื่องมากขึ้นกระตุ้นสายตาเรานะคะ นี่นะคะตัว C-vitt นะคะ ก็ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน BK นี่หน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะเขาออกแบบมาใหม่นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น BK The Snow นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งวิตามินซีสูง แล้วก็จะมีวิตามิน B รวมด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีทั้งวิตามิน B3 B5 B6 แล้วก็ B12 นะคะ ตัวนี้ก็ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ดีต่อการ ระบบประสาทกระตุ้นสมองด้วยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรน้ำตาลน้อยด้วยนะคะ ต่อไป นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสิงห์เลมอนโซดานะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็ไม่ใช่เบียร์นะคะ ทุกคนไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าจะเป็นน้ำมะนาวโซดาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีวิตามินซีสูงนะคะ มากๆ แล้วก็จะเป็นตัวที่ไม่มีสูตรน้ำไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ เป็นน้ำตาล 0% นะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการให้พลังงานสำหรับเพื่อนๆที่ก่อนจะอ่านหนังสือสอบนะคะ ตัวนี้ลองชิมกันดูนะคะ ทุกคนมาอร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใครที่ไม่ชอบน้ำตาลเยอะๆก็ตัวนี้ขอแนะนำเลยนะคะ ตัวสิงห์เลมอนโซดานะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่4นะคะ นี่ทุกคน ตัวที่ยุ้ยชอบมากๆเลยนะคะ คือ เรดดี้ นะคะ ตัวนี้ก็นะคะจะเป็นส่วนผสมของคาเฟอีนด้วยนะคะ ใกล้เคียงกับกาแฟเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ดื่มไปก็จะรู้สึกว่าสดชื่นกระตุ้นสมองได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เราจะอ่านหนังสือ หรือว่าก่อนที่เราจะทำงานนะคะ ทุกคน ลองดื่มตัวนี้สักขวดหนึ่งนะคะ ขวดละ 15 บาท ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยดีมากๆเลยทุกคน ตัวนี้ยุ้ยชอบดื่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายคือทุกคน ตัวนี้จะเป็นมารีโคโค่นะคะ เป็นสูตรน้ำมะพร้าว 100% นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้โพแทสเซียมเนี่ยที่สูงมากๆ เวลาดื่มแล้วเราจะรู้สึกแบบสดชื่นมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ ผสม แต่จะเป็นความหวานที่มาจาก ตัวของมะพร้าว น้ำมะพร้าวของเราเลยนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่แบบว่ารักสุขภาพ ไม่ชอบแบบ ไม่อยากให้ตัวเองอ้วนเงี้ยทุกคน
อย่าได้แคร์สื่อใดๆ
นอกจากเพิ่มความสดชื่นแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้เราเนี่ยเป็นสูตรน้ำตาลน้อย สูตรแบบไม่มีน้ำตาลเลยทีเดียว เป็นน้ำตาลของมะพร้าวล้วนๆนะคะ ทุกคน โอเค ตัวนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ มีโพแทสเซียมสูงมากๆ ทำให้สดชื่นกระตุ้นสมองด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับ 5 เครื่องดื่มก็ประมาณนี้นะคะ ที่จะแนะนำเพื่อนๆกันก่อนที่เราจะสอบ ต้องเตรียมความพร้อม เตรียมร่างกาย เตรียมกระตุ้นสมองฟิตร่างกายให้พร้อมเนาะ เพื่อที่เราจะสามารถผ่านกันทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับ 5 เครื่องดื่มที่จะแนะนำก็นะคะ ก็ไว้ประมาณนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 เครื่องดื่มที่ทำให้เราหายง่วงที่ยุ้ยแนะนำไปครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากหาเครื่องดื่มมาดื่ม หาซื้อได้ตาม 7-Eleven หรือร้านค้าทั่วไปได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราใน การทำคลิปต่อไปครับ สำหรับเพื่อนที่ติดตามอยู่นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับพวกเราได้นะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำเครื่องดื่ม ที่ทำให้เราจำกันได้ดีมากขึ้นครับ เพราะว่าคลิปนี้เราหายง่วงแล้ว แต่คลิปต่อไป เมื่อเราหายง่วงแล้ว เราก็อยากจำข้อสอบได้ เพื่อที่เราจะทำข้อสอบได้ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่กำลังที่จะสอบมาติดตามกันได้นะครับ ในคลิปถัดไปว่า 5 เครื่องดื่มที่ทำให้เราจำและทำข้อสอบได้คืออะไรโปรดติดตาม กับเราได้ในคลิปถัดไปครับกับ HC BOY Open House Channel ครับสวัสดีลาไปก่อนครับ อยู่กันได้เป็นเพื่อนกับทุกคนได้กับ HC BOY Open House ครับ แล้วไปเปิดบ้านร่วมกันได้ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ขอปิดบ้านเพียงเท่านี้ครับ